ตอนต่อไปครับพี่น้องครับ หลังจากที่เรา ถอนในถั่วลิสงหรือว่าถั่วดินเสร็จเราจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวไปเก็บออกจากต้นมันที่บ้านเนี่ย
อ่าไป
อ่ะเสียงฝน
ไปเก็บอยู่เถียงครับอยู่นี้มันห่อนแดดกันวะ
แล้ว
นี่ครับวิถีชีวิต ย่าแดง ดูอีหลีเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สุยาง ให้ลูกเต้าให้ลูกหลาน ความสุขความมูลซึ้งเรา อยู่ไฮอยู่หน้า ผู้เฒ่า
ส่วนผู้ชายส่วนได้มันงามเขา
เบิงเบิงเบิงลอยไทยเขาเรา
ส่วนได้งามไทยเลย
อือบางที กอใหญ่ครับ แตงโมกับปลูกนี่ละได้อีกลูกใหญ่ๆเนี่ย สุดยอดเลย ไปไปนี่ มาเถียงนี่ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอา พี่น้องบางคนอาจจะเห็นตอนที่ว่า เก็บเอาเป็นฟักแล้วไปต้มขายเนาะ แต่ตอนนี้คือนี่แหละครับต้นมันเป็นแบบนี้ละถอนออกมาจากดิน ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับ ก็จะเก็บออกโอ้มันก็จะลูกใหญ่อยู่ครับ มึงซ้ำเลย โอ้เกือบซ้ำนิ้วผมเลยครับนี่ ใหญ่อยู่ ดกอีกต่างหากแก ตอนต้มก็เดี๋ยวไทยเบิ่งอีกครับ โอ้โอเคครับ ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นในถั่วดิน
บักทั่วดิน
เออบักถั่วดิน
ว่ามันไหนทั่วดิน บักทั่วดิน
บักถั่วดิน ภาษาอีสานเอิ้นบักบักเบิดละ แต่ว่าภาษากลางเรียกว่าถั่วลิสงเนาะ
บักทั่วดิน เออ
ถั่วลิสง เอามาเบิ่งขั้นตอนครับหญ้าแดงเรา เตรียมอุปกรณ์เรา นี่เราก็จะทำการ เขาเรียกว่า เก็บในถั่วดินเราวันนี้บักถั่วดินเรา
อืม เอาไปต้ม สดๆนะคะ ว่ามีสารเจือปนว่ามีโฟลดาน
นะ